ขอบคุณครับ ฮะ เอาครั้งละเพลงก็พอ นะคอต้องใช้หลายงาน ขอบคุณครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ อ่ะครับ โอเคนะฮะทีละคนนะ ไม่เครียดเครียดเครียด ขอบคุณครับ ขอบคุณครับค่อยๆลงครับแม่ ขอบคุณครับแม่ไม่จับมือหนูเหรอ ค่อยๆลงจะจับไหมช่วยลงเนี่ย ครับครับ เมื่อกี้จะจับก็สะบัดมือหนีเราวาสนา อ่ะหนูมา อ่ารู้จักพี่ป่ะ ไม่รู้จักโอเค อย่าบังคับลูก แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวหนูให้แม่ปริ้นรูปใหญ่แล้วแปะไว้นะแปะไว้ที่บ้านอ่ะ แล้วหนูกลับไปดูพี่สักเพลงหนึ่งนะพี่จะชื่นใจมากเลย ใครชอบเขาชอบมากเขายังไม่รู้เลยหนูเป็นใครอ่ะ รู้จักไหมพี่เป็นใคร
ไม่รู้
โอเค เก่งมากลูกเด็กไม่โกหกแม่โกหก ตื่นเต้นแม่ ลูกใส่หัวกิ๊กกิ๊กกิ๊ก บอกเขาชอบมากค่ะ ขอบคุณนะครับยายครับแหม นี่ สำเนาถูกต้องเลยปะแป้งที่อกขาวงี้ขอบคุณครับ แป้งเย็นป่ะ อ่ะเดี๋ยวยายหล่น ยายก็ขึ้นมาซะสูงเลยนะ ขอบคุณครับค่อยๆลงนะครับค่อยๆลง โอ้โหตัวเล็ก ไม่ต้องขึ้นมาเดี๋ยวพี่ลงไปหา ถอยแล้วถอยแล้ว นั่งข้างๆพี่นี่ โอ้ตัวเล็ก เอาใหญ่ร้อนกันร้อนไม่เอาไม่เอาอย่าร้อน มองกล้องมองกล้องมองกล้องนี่นี่นี่ เอ โอเค ทำไมงงว่าไอ้นี่แต่งตัวประหลาดประหลาดใช่ไหม ขอบคุณครับ หอมแก้มทีนึง มาลุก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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมากันเยอะนะ ลุกลุก นะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับยายหันหน้าดีๆจ้ะ หันหน้า หันหน้าหันหน้าหันหน้า หันหน้าหันหน้าหาหาลูก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับค่อยๆลงนะครับโอเคครับเดินทางกันมาถึงเพลงสุดท้ายนะฮะ รักเก่าข้างกองฟางครับขอบคุณครับอะไรนะแม่
ลูกแม่ก็ชอบอัน
ลูกแม่ก็ชอบอัน กี่ขวบแล้วนะ สามนะสามสิบกว่า ครับครับ